สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูสายคาวากันนะฮะ คาวาซากิ ZX หนึ่งห้าศูนย์ กันนะฮะ เอกสารก็มีเล่มชุดโอนครบนะครับ ภาษีขาดเกินนะฮะ สภาพต้องบอกว่าสวยครับ สวยมากๆเลย นะฮะ ชุดสีสีออกเหลืองๆส้มๆนะฮะ ชุดสีสวยมากครับ ชุดสีสวยเงาๆ ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เกือบเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยแหละฮะ เหมือนรถปั้น ปั้น ปั้นมาจอดนะฮะ อะไหล่น็อตเลสก็ค่อนข้างเยอะนะฮะ เนี่ย ชุดหน้าเล็กนะฮะ ชุดหน้าเล็ก รถเบามากเลยฮะ ยางใหม่หน้าหลังเลยนะ Irc ล้ออาร์กอน สิบเจ็ด สิบแปด นะฮะ ขึ้นใหม่ ปั๊ม ร้อยสิบ นะฮะ จานแบริ่ง แกนล้อ น็อตเลส สวยๆเลยฮะ หม้อน้ำมิเนียม ท่อเลสทรงกระดกสวยๆฮะ ใต้ท้องไม่มีบุบนะฮะ เพราะผมดูดมาแล้ว เสื้อ ตรงรุ่นนะฮะ หนึ่งแปดเจ็ดแปด ชุดไฟเดิมนะฮะ กล่องเล็กของ ZX รถจับสภาพใหม่ทั้งคันนะฮะ สวยเลยฮะ มีหุ้มคาร์บอนเนี่ยฮะ สวย สวยมากเลย เนี่ย แล้วก็ท่อแรมแอร์ซ้ายขวาหุ้มคาร์บอน เนี่ยแผงคอ ZX ตรงรุ่น สายคลัตช์ สายคันเร่งระฆังทองนะฮะ ระบบไฟก็ไฟเกียร์ว่างติดนะฮะ ไฟเกียร์หกก็ติด สายใหม่ขึ้นนะฮะ วัดรอบอุดนะฮะ วัดรอบไม่ได้ต่อ แล้วก็ไฟ หน้าไฟท้ายไฟต่ำไฟสูงนะฮะ ถังสวยมากเลย ฝาถังน้ำมัน KTM สวยๆเลย สีเครื่องก็สวยนะ เครื่องแห้งๆเลย คาบูเคเหลี่ยม โชคหลังใหม่นะฮะ โชคหลังของอะไรนี่ ไม่แน่ใจ อะไหล่ชุบก็มีนะฮะ เนี่ยพวกกันสับกันช้ำ ซีลวดเงามากเลย ทรงสวยนะฮะ ป้ายทะเบียนมีครบนะ ถังสองทีเป็นถังมีเนียมนะฮะ ใต้เบาะสองทีแยกปกติ โซ่สเตอร์เลสนะฮะ สวย ขาตั้งข้างผมเบิกใหม่นะของ ZX เวลา รถมันเตี้ยนะ จอดมันจะค่อนข้างตรงมากเลย จอดต้องระวังกลัวมันจะล้มนะฮะ แล้วก็ครอบสเตอร์ผมเบิกใหม่ ก็มีมาเก็บงานนิดหน่อยนะฮะ เนี่ยสวยเลย สายคาวาไม่ต้องพูดถึงฮะ เรื่องความแรงแล้วก็เรื่องราคานะ <laughs> แพงมาก ลีด วี สาม นะฮะ ฟังเสียงเครื่องกันดีกว่า สตาร์ทติดง่ายนะคันนี้ นี่จอดไว้หลายวันแล้วนะ ไม่ต้องเปิดโชคเลย เพิ่งจะติดเลย อ่ะเครื่องเงียบกริบเลยฮะไม่มีดังก๊อกดังแก๊กไม่ดังคัดไม่หอนไม่อะไรเลยนะ เงียบมาก ไม่ เครื่องน่าจะโมมาแล้วแหละฮะ น่าจะนิดหน่อยแหละเพราะว่าผมไปลองขี่ดูโลรถวิ่งดีมากครับขี่สนุกนะ ขนาดประกับประกับคันเร่งเดิมนะฮะ เปิดคันเร่งโอ้มัน ขึ้นตามมือฮะรถรถมันขี่สนุกแต่รถมันเบาด้วยฮะ ดุมหลังดำชุดหน้าเล็กนี่รถมันเบา โอ้วอร์มเครื่องแป๊บหนึ่งนะควันเยอะเลย อ่ะมาดูระบบไฟดีกว่า ระบบไฟก็เนี่ยฮะไฟหน้าไฟท้าย ไฟต่ำไฟสูง ชุดสายไฟเดิมนะไม่ได้ตัดเลยนะถ้าจะใส่ไฟลงไฟเลี้ยวอะไรก็ใส่ได้นะ เกจน้ำมันถ้าจะเสียบก็เสียบได้นะแต่ว่าผมไม่ได้เสียบ เนี่ยสวยฮะ ใครหาอยู่นะ รถค่อนข้างน้อยนะ ZX ที่เราเห็นกันก็ Victor Kawa Serpico นะฮะ เนี่ยดูดูมือผมนะมันบิดบิดติดมือมากเลย ความความจริงมันบิดได้อีกลึกเลยฮะถ้าลึกเนี่ยก็แป๊ดเลยแต่ว่าเสียงมันดังเนี่ย เกรงใจข้างบ้านเขาก็ประมาณนี้ฮะเอาเป็นว่ารถสมบูรณ์แล้วกันฮะคันนี้ แต่ว่ามันก็เป็นรถมือสองนะฮะ ก็มันจะมีซ่อมจุกจิกตามอายุรถมันแหละฮะ ถ้าท่านใดสนใจ ZX คันนี้นะฮะ ราคา ราคาเปิดอยู่ที่หนึ่งเอ่อ ห้าหมื่นเก้าพัน ห้าร้อยบาทนะห้าหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทนะฮะเอกสารมีเล่มชุดโอนครบนะฮะ สายคาวาไม่ต้องพูดถึงฮะราคาแรงฮะแต่ว่าผม คันนี้สวยฮะคุ้มกับราคาแน่นอนฮะ ถ้าเทียบกับพวกสาย N หรือสายยามาฮ่าที่ผมเคยขายนะราคามันจะห่างกันค่อนข้างเยอะนะฮะ นั่นแหละฮะมันเป็นเป็นรถกระแสฮะรถ พิมพ์นิยม นะฮะราคามันเลยสูง ท่านใดหาอยู่เนี่ยผมว่าสวยมากเลยคันนี้ ตั้งเบาไว้นะฮะ เนี่ย ท่านใดสนใจก็ ปล่อยมันดับไปฮะ เดี๋ยวต้องตั้งเล็งนิดนึงสนใจก็โทรมาเบอร์ ศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ แปด หก สาม สี่ สาม นะฮะผมจะแปะลิงก์เพจกันหน้า Facebook ไปข้างล่างนะฮะไลน์ก็เบอร์นี้เลย นะรถอยู่จังหวัดสุรินทร์นะครับจัดส่งได้ทั่วประเทศนะฮะ ห้าหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะคาวาซากิ แซด เอ็กซ์ นะฮะคันนี้เลย อยากได้ขี่ไป หล่อๆนะฮะขี่ไปออกทริปไม่อายเพื่อนเลยนะ ก็ประมาณนี้ครับผม ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ